โคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองเจ้าของฉายาไอ้หมัดหมอลำ ผู้ที่มีพลังหมัดซ้ายอันหนักหน่วงรุนแรงเป็นยอดมวยไทยอีกคนที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยสไตล์การชกอันดุดันมีลำหักลำโค่นและพละกำลังมหาศาล โคบานเคยขึ้นชกกับยอดมวยไทยชาวฮอลแลนด์รามอนเดกเกอร์สี่ครั้งผลัดกันแพ้กันชนะคนละสองครั้ง เกียรติประวัติการชกครั้งสำคัญของโคบานคือเขาสามารถชนะน็อกสุดยอดปรมาจารย์มวยไทยไอ้หมัดสากเหล็กสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์มาแล้ว สำหรับสถิติการชกของโคบานชนะสองร้อยห้าสิบครั้งเป็นการชนะน็อกเอาท์เก้าสิบครั้งและก็แพ้ยี่สิบครั้ง โคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองเกิดเมื่อวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยเก้าเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เขาเริ่มชกมวยเมื่ออายุสิบเอ็ดปีเนื่องจากมีฐานะยากจนจึงต้องการหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก สำหรับชื่อโคบานครูมวยของเขาเป็นคนตั้งให้เพราะเห็นว่าตอนเป็นเด็กโคบานมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับชาญบรอนสันนักแสดงชื่อดังชาวสหรัฐอเมริกาที่โด่งดังในบทบาทของคาวบอย ซึ่งคาวบอยเมื่อแปลเป็นไทยก็คือโคบานเขาจึงได้ชื่อโคบานมาตั้งแต่นั้น โคบานช่วงที่ฝีมือเก่งฉกาจชกที่ประเทศไทยก็มีชื่อเสียงเหมือนกับยอดมวยไทยทั่วไป แต่ที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังที่สุดก็คือการเดินทางไปชกที่ต่างประเทศสำหรับการชกไฟนี้เป็นการเปิดตัวของโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทอง เขาขึ้นชกกับยอดมวย Kickboxing ชาวสหรัฐอเมริกาเฮกเตอร์พีน่าซึ่งเป็นมวยหมัดหนักไม่แพ้โคบาน และก็มีสถิติชนะน็อกเป็นส่วนมาก ช่วงนั้นเขากำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเขาจึงมองข้ามโคบานว่าเป็นมวยนอกสายตา การชกในวันนั้นเฮกเตอร์พีน่าได้แสดงอาการเหยียดหยามโคบานอย่างเห็นได้ชัดซึ่งได้สร้างความไม่พอใจให้กับกองเชียร์ชาวไทยเป็นอย่างมากสำหรับการชกครั้งนี้ภาคภาษาอีสาน
Coban very graceful.
ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับวันต่อไป อาสลับมวยคู่นี้อื้อหือสิเป็นการชกกันระหว่างโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเนาะไอ้หมัดหมอลำ
This is Hector's first fight against a Muay Thai fighter,
พวนอุ้ยไหวคู่สวยสดงดงาม
but he feels he's ready.
สำหรับ คู่ชกก็คือเฮกเตอร์ พีน่านะครับ
Coming off a win in Tokyo over Alberto.
เป็นยอดมวย Kickboxing ชาวสหรัฐอเมริกาคุณ
Prior to that, defending his I S K A title
เป็นยอกแงกยอก แงก เป็นตาสั่งให้
in Canada.
อาสำหรับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่โคบานได้ไปชกยังต่างประเทศนะครับ
And we're right here in his backyard.
ยู เอส เอ
Resident of Tarzana, California.
ไหวคู่ โดยลีลาอันสวยสด
A lot of local support, a lot of fans out here to see him.
งดงาม มีพลังหมัดอันหนักหน่วงนะครับโคบาน
One thing about Hector,
เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
count on you, you're gonna, you're gonna see a good show.
So he's in good condition.
คู่ต่อสู้นี่ก็ว่าเป็นธรรมดาที่ครับเฮก เตอร์พีน่าเนี่ย
Big punch.
สถิติเจ็ดครั้งหลังสุดชนะน็อกหกครั้งนะครับ
Powerful kicks, very aggressive.
อือหือเปิ่น
You know, you don't have to chase him in the ring.
เต้นดอกแดกดอกแดกเป็นตาสั่งแต่
He's, he'll be right in front of you. Coban,
ปกติละ ตามมารยาทถ้า
not a, not a major proponent of knee strikes.
มวยไทยวายคู่สะบ่วายก็ต้องยืนอยู่มุมเนี่ยมาเต้น ใส่หัวดอกแดกดอกแดกมันจะ
Good upper body work, good, good hand speed,
เป็นแต่เตะด่าขึ้น
crunching leg kicks.
อืมเต้นเป็นลิงเป็นคางโอ้เป็น แต่สั่งพะโล
Low roundhouse leg kick is one of his
บักสันดาน
one of his most potent weapons.
อาสำหรับการชกครั้งนี้นะครับเนาะก็มีคนไทยและคน ลาวนะครับ
It'll be interesting to see if Pena's movement
ได้เข้ามาเชียร์โคบานลูกเจ้าแม่ ไทรทอง
presents some problems.
ส่วนการไหว้คู่เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับอือหือบ่เป็นธรรมดา เอากรรมการก็เรียก
Looks like we're just about ready to go.
ผู้ใดบุ มา ว้ายพี่เลี้ยงมาฟังกติกาพะนะเอามาแปลภาษาให้ฟัง อืมเนื้อจังได
There'll be a quick presentation here.
เอา มันคือจังอธิบายไว้แท้กติกา โซกันโลดนะโสพะนะ เอาละครับเอาหลังจากนั้นก็เป็นการถอดมงคลนะครับ
This is Thailand's number one Muay Thai promoter,
เนาะพี่เลี้ยงถอดมงคลหัวบานเอาละผู้ใดขึ้นไปถึงหันนะ
Songchai
ก็ไปมอบหยังมอบท่องที
Ratanasuban, being presented a plaque in appreciation for his efforts to in assisting in this event
เอาละครับ อ๋อทรงชัยรัตนสุบรรณจะเป็นคนจัดการแข่งขันครั้งนี้วันเถาะ
to coordinate Coban's appearance here. Presented to him by promoter Kim Kongkienkai. And the two promoters wish both fighters luck.
เอาละครับอ่า
And it looks like we're finally about to get underway here.
พิธีการบนเวทีก็กำลังสิ้นสุดลงไปนะครับเนาะเอากรรมการเรียกเขามาไหมมา ว้ายเขามาไม่ สูง
I see some peoples.
อ่านสลับการชกครั้ง นี้
Some very experienced referee
ให้เข้าใจกติกาเรื่อง ห้ามเอาหัวต่ำค้างดังก หัน
going over the final rules,
ห้ามเตะให้ห้ามกหัน และห้ามศอกวันตะฝ่าย
although we both know full well
เข้าใจว่าข้อ
what the parameters are and what's expected of them.
บาน อืมห้ามตีศอก เพิ่นอยากชนะมวยไทยต้องห้ามตีศอกเด้ Kickboxing เป็นตาสั่ง มัชนะก็โอ้ยชนะ มวยไทยมาแล้วคุณว่า
This will be five three-minute rounds with a two-minute break in between.
แต่ว่าห้าม ตีศอกห้ามตีเขา โอตีเขาได้อยู่แต่ว่าห้ามตีศอกมันย่านหลายศอก มายกแรกเริ่มขึ้น ครับอือหื
Set, Hector comes out.
อ เป็นจังไดเต้นคอกยกแคกแงกเนี่ยเอาตีบไส้เข้ามาเอา
Straight.
มันสิเก่งคือยังอัน อันลีลาอันบ่เต้นยกยกแงกแงกเนี่ยปวดนะโอ้ โหตีบซ้ายแบบ
Another straight kick.
Kickboxing เอาตีซ้ายตีขวาบ่ถือ
Overhand right.
อ่าสลับโคบานก็ดูชั้นดูเซิงอยู่ครับ ยังบ่ทันออกอาวุธวันเถาะเอานั่นนั่นถึงมัดซ้ายมัดขวาแล้วเอา
Sitting back Couple of those got in.
มวยไทยส่วนมากจะดู ชั้นเชิง
Pena in the white trunks with the blue trim.
ยกแรกนะ แต่ว่าบาง คนนี่ไปตีตั้งประเทศนี่ยกแรกมัวแต่เบิ่งชั้นเชิงถือเขาน็อกกับนี่ดิ
On red with the gold trim. And Hector coming out aggressive.
บ่ทันได้เฮ็ดหยังจักแนว เอา โคบาน
Push kick followed by a right.
กำลังดูชั้นดูเชิง
Little damage, but
มัดซ้ายนักเป็นตะนายแล้วโค บานมา
big right right there.
โอ้โห
There's a hook to the body that scores.
ตีต่อยใส่ตา
An uppercut by Pena that time, followed by a push kick.
ลูกตัวถีบหน้าอือ หือบ่เป็นธรรมดา
Another right cross, he's landed.
Coban content just to
เฮกเตอร์พี น่านะ
sit back and
เตะขา เทนึง
size up Pena's movement.
เอาโคบานยังจดจดจ้อง จ้องนะครับอุ้ย
Side kick by Coban.
ดูสั้นดูเสื่องระวังเด้อ
By Pena, there's another one that was blocked by Coban.
ถือ มัดเขานี่บ่ได้
Good defensive skills
นั่นเด้ บ่ได้ออกอาวุธเด้หงายทวนเด้มันบ่ธรรมดาดิเฮกเตอร์พีน่าเนี่ย
demonstrated by Coban. Combination that got in but didn't do much damage.
เตะขาเท่านึงอื้อหือเตะหนักคือกันนะครับเนาะโอ้
And Hector's really varying his attack here at the outset.
โห Kickboxing เอาโคบานเตะซ้ายไปเท่า
There's the first offensive strike by Pena,
นึงนั่นนั่นนั่นสลอสลอ
by Coban, but Pena mimics and says nothing doing.
พอถือเตะ ซ้ายเพิ่นสลอโอ้ เป็นตาสั่งจะบักฮานี่มั้ย เอาละครับมา
There's a couple of bombs, which Coban backs away from.
โคบาน เหมือนตีบ่ ถึกตีซ้ายบ่ถึกอ้าว
Right cross misses. Very cool defense by Coban.
เตะกัน ข้อบ่ถึกเอาโคบานได้อืมถึกมัดฮุกเท่านึงอ่ะ
Kind of that Muhammad Ali
ถึกมัดเข้าหน้าแต่ว่าบ่จังบันได
feint
เอาโค บาน
to the head where you just miss by an inch.
เมื่อใดสิปล่อย ซ้าย
And it does frustrate a fighter.
มัดซ้าย ว่ามันค้อนตอกซิ่วแล้วมัดโคบัน
Pena switches to southpaw.
ตีป๊อกเลยอะ
Now back to right-handed.
เอาเฮกเตอร์เข้ามาตีซ้ายไม่โดนโคบันเตะซ้ายเอ้าตีมัดสวนเก็บมันถึกเอา
Coban.
เฮกเตอร์เตะซ้ายเตะขวาเอ้าต่อยเท่า
Roundhouse kick. There's a looping right by Pena that misses.
นึง บ่ถึกเอ้าเป็นไดโคบันมา
Solid defense by Coban.
ส่วนนี้บ่ท่านได้ออกว่าเอ้าถึกมัดเท่านึง ครับโอ้โห
Doesn't seem to faze Coban.
เข้าไปข้างแต่ว่าบ่นักปันใดวันเถาะเอา
Uppercuts by Pena.
เอา มาหาวแต่ Kickboxing ไหม
High kick by Coban.
ใส่มันจากบาดที่น้ำคือหาว แต่
Blocked by Hector.
ตีใส่ตีขวาเอาเราข้อ
And there's a half-hearted knee strike by Pena that misses.
ตีเขาโอ้ Kickboxing ตีเขาก็เป็นที่ นี่
Big overhand left by Pena.
เอาเตะ ขาโคบานทีหนึ่ง
Inside leg kick by Hector.
โคบานเตะซ้ายเขาดุกส วง
Left roundhouse by Coban.
ดังเป๊ะเลย
Hector says nothing doing.
เตะเขาดุกสวงมันดูดูมันเป็นสั่งเตะโอ้โห
There's a left by Pena that he caught
เจอมัด นับวะครับ
Coban with as Coban was throwing a kick, and Cecil Peoples is ruling it a knockdown.
เจอมัด เจอมัดบวกเอา หวาน โถ ที่ โฟ นับซี่สละเอา
To the dismay of the crowd.
มามา โคบานเจอมัด สวนนะครับว่างั้น
Knockdown of the fight scored by Pena.
บ่ท่านได้ระวังตัวแล้วครับเนี่ยระวังเด้อเนี่ยเอา
Staying on the outside,
เอาต้องป้องกันตัวให้ดี
Coban looking for that opening.
มัดนักได้ครับเนี่ย
There's an uppercut by Hector that almost got in.
บ่แม่นธรรมดา Kickboxing คนนี้เฮกเตอร์พีน่า เนี่ย
Coban with the roundhouse leg kick.
เซตีชนะน็อก อ่า เห็นว่า
Spinning back kick by Pena.
จระเข้ฟาดหาง
Fails to phase the Thai champion.
เอาโคบัน หายมึนไปหาย
Left it's in. Looping left misses at the bell.
นี่หมดเลยพุ่น เอ อ
Hector said, what was that all about?
นี่แหละมวยไทยยกแรกต้องระวัง
Interesting first round. Rule to slip. We'll see if that has any effect on the scoring.
เล่นสั้นเล่นเซิงบ่ได้ดิ เอาต่อไปยกที่สองนะครับเนาะเอา
You gotta remember there's a
อย่าง
two-minute rest between rounds, a little more than Hector's used to.
ลมเปะ ลงไปอย่างบักฮาเนี่ยโอ้ คนเลียนแบบโค
And uh,
บันลมว่างหันถึงจังได
his Hector's a little dissatisfied with it right there.
เนี่ยย่อเย้ยเขาวันเถาะ อ๋ อ
Well, we'll see if the intensity picks up. Uh, Hector's got to feel pretty good about himself after that last round.
เออ นักมวยอย่างมาค่อยเขี้ยว เถอะ
We'll see if Coban has read enough for Pena to come on now.
เอาละครับมา ยกที่สองเฮ็ดเป็ดตั้งแต่พวดโอ้ยคนใดใจ
There they trade leg hooks in the center of the ring.
หาวเอาตีไส้ตีหัวตีไส้เอาสินอกโคบันพะนะ
Coban just misses, so does Hector.
มามา มาเอาโคบันสวนนั่นนั่นนั่นมัดใส่แล้วเอาเตะใส่แล้วมาเตะใส่แล้ว
Good combination by Coban. Roundhouse kick that scores.
เตะใส่ แข่งกันนักได้ครับโคบันว่าเป็นธรรมดาเลยเตะขาต่อยหมัดนั่นนั่น เอามาเตะขามา
Inside kick by Pena.
เอาเอาตั้งคนตั้ง
Boy, one of these, one of these lefts connect.
เป็นตะวัด เสียวแท้
One of these guys are going out.
ตั้งคนตั้งนักขึ้นกันนะมัดนะโอ้โห
Combination by Pena, picked off by Coban.
โคบานเตะเขาหนา ท้องดังเปะเราเอาเตะเขาดุกซ่วงมา มึงเข้า มา
Pena right cross.
มึงเป็นสักเอ้ยเอาเลยพี่น้องเอ้ย
Down! Goes Pena.
อือหือเจอมัดสวนแล้วมึงสมเอาลุกว่าลุกว่า one two
Stunning short left hook by Coban, and Pena will not answer the bell.
three four five ว้าย ยอมแพ้ จับแพ้โอ้โห สมนำนามึงซะ ต้นยก ต้นยกเพิ่นไปล่มเลียนแบบเขานั่นแหละ
Coban Lukchao Mesa
เฮ้ยหงายเจ็บเบิบท่าเจ้าของนอนแล้วว่าหัน สม นำนาเห็นบ่
spectacular defense
บาปบ่แพ้บุญ อือหือ
of his world welterweight championship.
นี่สั่นละไปล่อเลียนเขาเห็นบ่ละอายเด้นั่นน่ะ
Knockout of Hector Pena.
พวนเอา เอาเซิงแล้วฟ้อนซักซ่องแสง ไอ้หมัดหมอลำน่ะ
The dancing power
โอ้ ไปซอลอนแล้วต้นยกสองไปทำเป็นนอนเบ็บ
straight just seen the
บางหันกูตีมึงนอนท่านี่ดีพุ่นน่ะ
dance.
พอนอนแล้วบัดนี้ได้นอนอีหลีแล้วลุกไปวุ่นน่ะ
The shortest,
บ่แม่นข้างกระไตง่ายไปยุ่งอ่อนต่อละติ
compact, powerful left hook I have seen in this sport.
เออมวย ครับเอา ผู้บานก็แสดงน้ำใจเนาะครับก็ไปพยุงซอยพยุงแต่ว่าลุกบ่ทันได้อยู่
Incredible. Hector being attended to
สงสัยข้างกระไตง่ายมองแล้วจังไดบุ
in the center of the ring by his corner.
เอาล่ะครับ พวนโอ้ยเทิงคนไทยคนลาว
And this crowd is buzzing.
ว่ากันมวนซืนโฮแซวแล้วสมน้ำนาแล้วครับ <laughs> มวยเป็นตาสั่ง นะครับครับผลปรากฏว่าโคบานลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับเนาะสามารถชนะ
The ring announcer, for the official time.
น็อก เฮกเตอร์พีน่า Kickboxing ชาวสหรัฐอเมริกาแห่งอเมริกา ไปใน ยกที่สองนะครับ
Not incredible the fact that
เนาะ
Coban knocked out Pena, but with the stunning suddenness of it.
บ่เป็นธรรมดาเลย โคบานนะ เนี่ยประเดิมไฟแรก หลังจากนั้นก็ชื่อเสียงกระโด่งดังแล้วครับได้ต่อยกับผู้นั้นผู้นี้โอ้ชนะมาหลายคนอยู่ตั้งชาตินะ วันต่อไป
สำหรับคู่ต่อมานะครับ ทางรายการได้ระบุชื่อว่าเป็นท่านปรมาจารย์กังฟูทั้งสองท่านนะครับ มุมน้ำเงินที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี้เป็นท่านปรมาจารย์หยาง
คอนสิได้มาตีกันนี่เนาะอีนาง บักอันนั้นมันเอาขี้หมามาถิ่มหน้าเฮียนข่อยแหมข่อยใจให้ข่อยก็เลยท้ามันมาต่อยรายการนี้หั่นตั่ว
ท่านปรมาจารย์ทั้งสองมีเรื่องบาดหมางกัน ก่อนอื่นจะไม่ขอพากย์เสียงผู้หญิงนะครับ เพราะว่ามันจะอุบาทเกินไป และท่านทั้งสองนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับอำเภอ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ทะเลาะวิวาทกันมานานหลายเดือน ในที่สุดก็ตกลงกันได้ว่าถ้าฝ่ายแดงชนะ แสดงว่าฝ่ายแดงไม่ได้เอาขี้หมาไปทิ้งตามที่ถูกกล่าวหา
อีพ่อก็มั่นใจว่าสิชนะอยู่ มาติดตามรับชมนะจ๊ะว่าขี่ม้ากองนี่สิเป็นของผู้ใดบันเถอะระวังมุมแดงและก็มุมน้ำเงินเนาะ
เอาแน่ว่าสิบ่ภาคเอาว่ายังไงยกแรกครับโอ้โหอีพ่อไอ้แม่เอ้ยแดงใจไว้ถูกใจน่าหลอนนะด้วยเขาว่า อ๋อบ่ธรรมดาดิรายการสำเร็จกับไว้สาวยกป้ายพวกแล้วพวกน่ะไว้งามก็สาวพลัง เหมือน
ยกหนึ่งละเม
พะนะ เอา <laughs> มันสมกันบ่บุรากับท่านปรมาจารย์ เอา เอายกแรกเริ่มขึ้นนะครับ ลองดูที่ ฝ่ายแดงนี่ท่านปรมาจารย์เฉินนะครับเนาะอายุห้าสิบสองปีเอาว่ายังไงท่านปรมาจารย์หยางห้าสิบสี่ ฝ่ายน้ำเงินห้าสิบสี่เออ เอาทั้งสองท่านก็เป็นท่านปรมาจารย์ด้วยกันนะว่าจังไดตัวนั่นน่ะเห็นบ่น่ะนั่นโอ้โหดูการต่อยหมัดนะครับดูการต่อยหมัดนะเอา บ่แม่นไปฝึกซ้อมมวยสากลมวยไทยมาบอกคือตีหมัดเป็นแท้เอาฝ่ายน้ำเงินว่าจังไดเอาไปตู้เขาว่าเอาขี่ม้ามาไว้นาเฮียนกรรมการ เฮ้อ โดนใส่แล้วว่างานเฟี้ยงไปเดี๋ยวโอ้โหก็ไปข้างนะครับข้างกระไตเอากรรมการนับหก
เจ็ดแปด
ยกมือขึ้นจาน เอาไปบอกเพิ่นยกมือที่นี่ เอา ไปบอกให้เพิ่นเจ็บตัวอีกแล้ว <laughs> เอาแทนที่จะยอมแพ้ถ้าไม่ยกมือนี่ก็จับแพ้นะ <laughs> เอาว่าจังไหนล่ะท่านปรมาจารย์ว่าถือสอยข้างกระไตเอานั่นนั่นนะเฮ้ เอาเบิ้งปรมาจารย์เฉินมุมแดงนี่เป็นมวยนะครับนี่เป็นมวยพวนโอ้โหเข้าขมับ ดังเปียงรถเอานั่นนั่นอีกแล้วเฮ้ เอาตีว่าเป็นเลยตัวนี้แม่อันปรมาจารย์ยางไหมเอาไฟน้ำเงินเอานั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้เอานั่นเอาข้างกระไตไปรับมันเขาอีกแล้วเฮ้ เปียงโอ้โห สะเทียนหอดหูดังแล้วว่างั้นเฮ้ เอาฝ่ายแดงน่าจะเรียนมวยสากลมา เอาผลกับปรากฏว่านะครับเนาะท่านปรมาจารย์เฉินฝ่ายแดงก็ชนะน็อกไปเพียงแค่ยกแรกท่อนตัว สำหรับคู่นี้บอกว่าเมียบังคับให้มาชกนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินที่เห็นหน้าอยู่นี่เพราะว่าเมียของเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสู้คนนะถ้าไม่มาชกเขาจะหย่า <laughs> นี่คือเรื่องจริงนะครับ
เบ้าให้ฟังแน่
เมียบังคับมา เมียบังคับมา
เจ้าพยานเจ้าตายที
อ่าตายกันพลัง
เอาเมียเพิ่นบังคับมาเจ้าสิกล้าตีก็เพิ่นจะตี
กันนาสงสารอยู่ครับแต่ว่าผมก็ถึงแม่ผมบังคับมากคือกัน
เอาคือว่าจังสั้นทางที่ถึกแม่บังคับมาแล้วทางคุณถึกแม่บังคับมาแต่เจ้าหูจักเพิ่นอยู่บ่
อันคือเพิ่นเป็นพ่อผมนี่แหละครับอยู่เฮียนเดียวกัน
เฮ้ยหาขวดสูเป็นพ่อลูกกันกับพ่อจังสี่กับมีเนาะเอาเชิญรับชมซะละละ
เอามารับชมนะครับบาริพ่วนแล้วไว้ชุดเขียวตัวบัดนี้ สิธรรมดาติ เอา สาวยกไปเอาพ่วนแล้วจัดอยู่ข้างป้าม่อนก็ มีหอดสาวยกไปพุ่นนี่ เอาว่าจังไงยกแรกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกังฟูนะกังฟูต่อกังฟูนั่นแหละ สำหรับฝ่ายแดงอายุสิบเก้าปีนะครับนะฝ่ายน้ำเงินนี่สามสิบเจ็ดนะเอาซึ่งทั้งสองท่านเนาะครับเนาะก็เป็นเจ้าของตำนานมัดนกแต่แต่แพ้ม่านพุ่นละเห็นว่าพวนนะเห็นว่า มันสิธรรมดาติมัดคือกันเด้เบื้องเปียงหุ่นกับหุ่นเดียวกันนั่นแหละ การออกอาวุธก็คือกันพวนนะเห็นว่าอุ้ยโอ้เป็นตาย่านเอานี่ นั่นเห็นว่านั่นโอ้ยเขาค้างดังดังซัวเลยต้องหันนั่น ลูกถีบก็มีดิ อ๋อกรรมการคือยืนแอกอาร์ตเถอะ บัดเบื้องเด็กน้อยตีกันนะกรรมการ เอานั่นอุ้ย ดูถูกพลังของท่านเนี่ยระวังนะ เตือนใช้ขางดังกรรมการยักบาทนะเอาล่องมึงตีล่องมึงตีเอา คือตีไปเบ้ไปบัวล่ะเฮ้อมุมน้ำเงินไหมเฮ้อเอานั่นเห็นปะ เอาหุ่นเดียวกันรูปทรงเดียวกันนะครับอยู่บ้านเดียวกัน เอานั่นโอ้ยเข้าขางดังเต็มเต็มเฮ้อเอาแลนนี้แล้ว
จะตีกูเศร้าตีกูทำไมพนักกรรมการซอยเนี่ย
บ้านะเอา กรรมการยุติการชกนะครับเนาะโอ้ เอา เอาตีคักตีแน่จนแควเฮียปวดไหนว่า เอาผลกับปรากฏว่านะครับเนาะเอาฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะไป คอเก่งบลา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ